ห้องอนุบาลทับสองสองทับหนึ่งนะคะ เรียนเรื่องของ indicator จากพืชแสนสนุกนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องคำจุนเป็นผู้นำ
สวัสดีครับ ผมชื่อ เด็กชายคำจุน อยู่ชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งครับ กิจกรรม indicator จากพืชแสนสนุก พวกเรา เอากะหล่ำปีสีม่วงมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเติมน้ำร้อนลงไป ได้สีน้ำเงิน เมื่อเติมกรดมะนาวลงไป ได้สีแดง การท่ารีสีดอกไม้ ดอกเฟื่องฟ้า สีชมพู ดอกเข็มได้สีแดง ดอกกล้วยไม้ ได้สี ได้สีชมพู ดอกอัญชัน ได้ ได้สีม่วง ดอกต้อยดอกต้อยติ่งได้สีม่วง ผลการทดลอง ดอกช่วงฟ้า เมื่อเติมน้ำร้อนลงไปได้สีแดง เมื่อเติมกรดมะนาวลงไปได้สีส้ม ดอกเข็มเมื่อเติมน้ำร้อนลงไปได้สีเนื้อ เมื่อเติมกรดมะนาวลงไปได้สีน้ำตาล ดอกกล้วยไม้ เมื่อเติมน้ำร้อนลงไปได้สีม่วง เมื่อเติมกรดมะนาวลงไปได้สีชมพู ดอกต้อยติ่ง
อัญชัน
ดอกอัญชัน เมื่อเติมน้ำร้อนลงไปได้สีเงิน เมื่อเติมกรดมะนาวลงไปได้สีแดง ต้อยติ่งเมื่อเติมร้อนลงไปได้สีเนื้อ เมื่อเติมกรดลงไปได้สีเนื้อเข้ม
เราจะใช้กะหล่ำปีกะหล่ำปีสีม่วงนะคะอ่ะกะหล่ำปีสีม่วงเนี่ยเราจะใช้อ่าจริงๆแล้วมันสามารถทดสอบของการเป็นกรดและเบสได้นะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆออกมาทดลองให้ดูนะคะว่า กะหล่ำปีสีม่วงเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้ยังไงนะคะ จริงๆคือเริ่มต้นคือเราทดลองเรื่องของกะหล่ำปีสีม่วง เสร็จแล้วเด็กๆก็สงสัยว่านอกจากกะหล่ำปีสีม่วงพอเราเอาไปต้มในน้ำร้อนแล้วมันมีสีเกิดขึ้น เด็กก็เลยอยากรู้ว่านอกจากกะหล่ำปีสีสีม่วงแล้วมีพืชอะไรอีกที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้อีกนะคะ คุณครูก็เลยพาเด็กๆเนี่ยออกไปสำรวจบริเวณโรงเรียนว่ามีพืชอะไรบ้างมีดอกไม้ชนิดไหนบ้างที่เปลี่ยนสี เด็กๆก็เลยไปเลือกดอกไม้ทั้งห้าชนิดนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็มาทดลองว่าจริงๆแล้วดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยให้สีอะไรบ้างนะคะค่ะเดี๋ยวจะลองให้เด็กๆมาทำการทดลองให้ดูนะคะ อย่าเพิ่งส่องอย่าเพิ่งส่องใจเย็นๆอ่ะดูแก้วใบที่หนึ่งนะคะอ่ะเราจะหั่นกะหล่ำปีสีอะไรคะ
สีม่วง
อ่าสีม่วงเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะจากนั้นเราจะทำไมลูก เอากะหล่ำปีสีม่วงใส่ไปในแก้วใบที่หนึ่งเราจะเติมด้วยน้ำน้ำเปล่าน้ำอะไรคะ
ร้อนร้อน น้ำเปล่าน้ำเปล่า
อ่าน้ำเปล่าใช่ไหมคะอ่าตอนนี้พี่รีบเอากะหล่ำปีสีม่วงใส่ลงไป อ่า พุทธครับช่วยเพื่อนลูกช่วยกันช่วยกันอ่าชันขาขึ้นมา อ่าเทลงไป สองมือ อ่า ใช้ช้อนคนไป คุณนั่งดีๆ
คนไม่เป็นไรมอง
อ่าไม่เป็นไรที่แอะแอะแอะ เรา
ร้อนไหม
อ่ะต่อไปใบที่สองแก้วใบที่สองเราจะใส่อะไรคะ อ่าแก้วใบที่สองเราจะเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเดี๋ยวสังเกตคนไปเรื่อยๆก่อนนะคะลูกคนไป
เพียงเพียง
อ่ะ หอมแอมขาหยิบลูกใส่กระหล่ำปีลงไป อ่าใส่ลงไปลูก
รู้สึกว่าแรกมันสีม่วงอ่ะ
อ่าใส่ลงไปลูกใส่ลงไปใส่ไปอีกนิดนึงค่ะหอมแอมใส่ลงไป
เปลี่ยนเปลี่ยน มันก็
อ่าหอมแอมช่วยหอมแอมชันขาขึ้นค่ะชันขาขึ้นค่ะลูก อ่ะช่วยกันสองมือ
อันนี้น้ำร้อน
อันนี้เราน้ำร้อนเราต้องระวังอ่ะเอาช้อนคนค่ะลูก เอาช้อนคน ที่รีบเบาๆลูกเบาๆค่อยๆเบาๆครับ
ม่วงเลยอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ
อ่าค่อยๆคน สังเกตดีๆนะ สองคนนี้นั่งดีๆเจ้าสองคน อ่ะ
ฟังคุณตรงความ
อ่ะพอก่อนค่ะลูกพอต่อไป อ่าใบพลูมาลูกมาใบพลูมาช่วยคุณครู อ่ะใบพลูใส่ค่ะแก้วที่สามเราจะใส่น้ำอะไรคะ
น้ำโซดา
อ่าน้ำโซดา
น้ำโซดา
ใส่เยอะๆลูกใส่เยอะๆใส่ลงไปเยอะ
โอ้มันไม่เขียนสีอ่ะ
ๆอ่าเดี๋ยวเราจะสรุปกันนะคะใส่ลงไป อ่าอันนี้เราจะใส่น้ำโซดาพี่ลี่พอก่อนพักไว้
ไม่เขียนมันเปลี่ยน
พี่มนต์
ไม่เปลี่ยน
ใส่ อ่ะใส่ลูกใบพลูใบพลูใส่เร็ว อ่ะช่วยกันใส่แก้วที่สามลูกช่วยเพื่อนจับอ่ะช่วยกัน
โซดา
อ่ะโอเคพอลูก ช้อนคน
โซดา เฮ้ย ดูดิ
อ่ะช่วยกันคน
ฟองเลยอ่ะ
ครับ
โอ้
เติมน้ำเปล่าแล้วนี่สังเกตสีมันเป็นยังไงลูก เปลี่ยนสีไหม ไม่เปลี่ยนเหรอลูก เปลี่ยนนิดนึงไหม เปลี่ยนหรือเปล่า เปลี่ยนนิดเดียวใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปออมแอมคะชูลูกของออมแอมเติมอะไรลงไปคะลูก
แอมจับให้แน่นๆนะลูก
อ่าร้อนหน่อยเติมน้ำร้อนใช่ไหมคะ
มันร้อน
อ่าสีเปลี่ยนไหมคะลูก เปลี่ยนหรือเปล่าดูดีๆ เปลี่ยน เปลี่ยนเยอะไหมคะ เปลี่ยนไหมคะ อ่า เปลี่ยน แต่เปลี่ยนเยอะไหมคะลูก นิดนึงใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปออมแอม ออมแอม เออ ขอโทษค่ะ ใบพลูชูขึ้น ใบพลูชูขึ้น ของใบพลูเติมอะไรลงไปลูก โซดา สีเปลี่ยนไหมคะลูก ไม่เปลี่ยนเลยเหรอคะ ไหนคนไหนคนให้คุณครูดูหน่อยสิ คนสิลูก คนแรงๆ คนแรงๆ โอเค อ่ะ เดี๋ยวถ้าเราทิ้งไว้นะคะ สีมันก็จะเริ่มทำไมเนี่ยเด็กๆสังเกตสีมันเป็นยังไงลูก สีมันเป็นยังไงคะลูก
ฟ้า
อ่า เริ่มเป็นสีน้ำอะไร
น้ำเงิน
สีน้ำเงินใช่ไหมคะ อ่า โอเค ที่สี่นะคะน้องจุนจ๋า น้องจุน
<laughs>
น้องจุนครับ ไปหาพี่มนต์ครับ อ่าน้องจุน สองคนนั้นมาลูก อ่า น้องมาหาคุณเรียน
ก็ได้ไง
น้องจะปิดเดี๋ยวมาดีๆพนัทมาครับลูก พนัทมาเร็วๆพนัทครับ ตื่นหรือยัง อ่านั่งลงครับลูก อ่ะ อันนี้คือน้ำอัญชันที่ต้มน้ำร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองหยดกรดมะนาวลงไปเด็กสักแล้วก็เราจะสังเกตว่าสีมันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ
ตรงนี้ไป
อ่า ใส่นี้ไปเป็นสีอะไรลูก น้ำอะไร ตอบดังๆสีน้ำเงินนะคะ
เลี้ยงเงินเลี้ยงเงิน
ทีนี้เราจะเอาหลอดหยดบีบอะไรนะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ น้ำอะไรคะ
นา
น้ำมะ
น้ำ
นาว อ่า เอาแอมขาช่วยหยดหน่อย เราจะดูว่าสีมันเปลี่ยนหรือเปล่า อ่าหยดลงไปค่ะลูก อ่า บีบอีก
คนคน
อย่าเพิ่งลูกบีบอีกนิดนึง อ่า ดูดไป อ่า ดูดเยอะๆ ดูดเยอะๆ ดูดเยอะๆอ่า
น่าจะได้แดงเป็นกรดนะกรดดำๆนั่นน่ะครูเขาทดลองไว้แล้ว
โอ้โหน้ำเดือดแล้ว
ครับ อ่า ไม่เป็นไรลูก อ่า หยดอีก เอาแอมหยดอีกหนึ่งลูก เราต้อง เพราะว่าน้ำมันเป็นกรด
เนี่ยเด็กแบบเนี้ยเขาฉลาดนะ
อ่ะ ช่วยเพื่อนครับลี่ ช่วยเพื่อนช่วยกันลูกช่วยกัน อ่า หยดลงไปครับพี่ลี่ หยดลงไป อ่า ออมแอมบีบได้ไหมลูก อ่า โอเค อีกนิดนึง โอเค อ่า อ่าพอครับพี่ลี่พอครับลูก โอเค อ่ะทีนี้เราจะคน อ่ารีคนสิ รีคนสิ อ่าคนครับ อ้าวสีมันเปลี่ยนหรือเปล่าเด็กๆดูสิคะเปลี่ยนไหมคะลูก เปลี่ยนเป็นสีอะไร ตอบดังๆ เราทดลองเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ สีอะไรลูก
สีม่วง
สีม่วงแดงใช่ไหมคะ ออกสีแดงนิดนึงใช่ไหมลูก แสดงว่ามะนาวมันเป็นอะไรคะ
แดง
บอกคุณลินก่อนมะนาวมันมีรสอะไรคะ
รสเปรี้ยว
รสเปรี้ยวแสดงว่ามะนาวมันเป็นอะไร
รสเปรี้ยว
เป็นกรดใช่ไหมคะ เป็นอะไรลูก เป็นกรดน้ำจากสีน้ำเงินก็เลยเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ เปลี่ยนเป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีอะไรคะพี่ลี่
สีม่วง
สีม่วงแดงใช่ไหมอ๋อตอนนี้เป็นสีม่วงใช่ไหมคะ เออ
ต้องไอ้นี่น้อยกว่านี้ไหม
ค่ะ
อัญชันน้อยน้อยกว่านี้มันจะแดงใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ น้ำอัญชันมันอาจจะเข้มไปค่ะพี่อัน
ต้องนิดเดียวแล้วก็ลองไอ้นี้ใหม่มันจะได้แดง
ค่ะ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นนะที่เราใส่น้อยมันก็จะมันก็เป็นแดงอยู่นะคะ อันนี้เราอาจจะต้มมันเยอะไปหน่อย
แดงไหม
เทเทอีกก็ได้
อ่า เออเอามือกอดอกไว้เก่งมากอ่าพนัทช่วยคุยหน่อย คุณลินตักหน่อย
เปิดให้มันเดือดหน่อยนะเปิดให้มันเดือดกว่านี้หน่อย
เดือดแล้วเมื่อกี้นี่ก็เบา
มันร้อน อ่า เราจะต้มน้ำอัญชันใส่ลงไปอ่าจับครับจับพี่ลิน
ตุ๊กตา
พี่กลินจับ
น้ำ
อ่า นิดนึงนิดเดียวสีมันก็ออก อ่าคนครับ ค่อยๆนะลูกน้ำร้อนนะคนนะ
มันร้อนหอมอ่ะ มันหอมอ่ะ
กลิ่นหอมไหมคะ
กินได้ไหมลูก
เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรใช่ไหมลูก
กินได้ไหมลูกกินได้ไหมเนี่ย
ทานได้ไหมบอกคุณครูอาพูดเพราะๆทาน
ไม่ได้
ได้ไหม
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
กินได้ครับ เฮ้ยเบาๆเบาๆน้ำร้อน
โอ้มะนาวแพง
อ่า
เปรี้ยวมะนาวเปรี้ยว
ลูกละเจ็ดบาทเลยค่ะลอง
ใหญ่มากเลย
วางดีๆ อ่ะ ตอนนี้ก็ดูนะคะ เด็กๆดู อ่ะ เด็กๆนั่งชันขาอย่างนี้ขึ้นเหมือนคุณครูลิน ดูในหม้อก่อน ตอนนี้สีมันเปลี่ยนหรือยัง
เปลี่ยน
เปลี่ยนหรือยังคะเป็นสีอะไรคะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นสีอะไรลูก
เปลี่ยน สีฟ้า
สีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน น้ำเงินภาษาอังกฤษว่าอะไร น้ำเงินภาษาอังกฤษว่าไง พูดดังๆ
น้ำเงิน
น้ำเงินภาษาอังกฤษว่าไง
ปู
น้ำเงิน เออ ให้ teacher กลับไปอยู่บ้านเลยน้ำเงินเนี่ย ไอ้จะมาบอกบอกบอกที่บอกคุณครูก่อนสีแดงภาษาอังกฤษว่าไง อ่าช่วยกันตอบดังๆ สีส้ม ดังๆ สีส้ม
อะไร
Teacher ได้อยู่ต่อแล้ว
อ่า สีม่วง สีม่วง
โอ้โห
อ่า หาอันนี้เราใส่น้ำตาลไปแล้วก็จะเป็นน้ำอัญชัน ใช่ไหมคะลูกน้ำอัญชันแสนอร่อย เดี๋ยวเราจะให้ท่านผอแล้วก็ท่านลองลองชิมดูเนาะว่าเด็กๆทำเมื่อวานแล้วใช่ไหมคะ จะอร่อยหรือเปล่านะคะอ่าพี่มนต์ช่วยตักหน่อยค่ะ
ใช่